ชาแบบไม่มีสี ตัวนี้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมาเล่าเรื่องต่อกันนะครับ โอเคนะครับ หนึ่งในชาที่ไม่มีสีนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั่นก็คือชาตรากวางนะครับ ถ้าเป็นภาษาปัตตานีเขาจะเรียกว่าชาอูซอนะครับผม โอเคนะครับ หนึ่งห่อเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโลกรัมนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ใครที่ต้องการชาที่แบบไม่มีสีส้ม ไม่ติดสีส้มใดๆเลยนะครับ แล้วก็อยากจะได้ที่แบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ อันนี้นะครับผมได้ลองดูแล้วนะครับในคลิปที่แล้ว แล้วก็ทีนี้เนี่ยหากว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณอยากจะได้นะครับ 1 กิโลกรัมนะครับผม แล้วก็ทีนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าต้องไม่มีสีเสมอไปครับ อาจจะเอาไปผสมกับชายี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หนึ่งห่อนะครับผม ถ้าใครที่อยากจะกดสั่งซื้อนะครับ ก็จัดไปโลดเลยเด้อครับ